สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ นั่งอยู่นำสวนนะคะ อันแดดออกหน่อยนึงก็เลยมา นี่ เอื้อยนภาเอ็ดตัวนี้ค่ะ มากินกาแฟกับอันครีมค่ะ มาเด้อค่ะ อากาศเย็นเด้อจ้า ใส่เสื้อหนาๆ เนาะ แซ่บๆ ค่ะ หอมๆ ฟังเสียงอันพี่นกร้องเพลงก็ฟังนำค่ะ แดดก็อันส่องพอดี ส่องแด่บ่ส่องแด่ก็บ่เป็นเตอเนาะค่ะ มา เพื่ออีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ อันนี้ก็หนาวเย็นกับกาแฟค่ะ กาแฟฮ้อนๆ กับอากาศเย็นๆ เด้อ นะบอกว่าพามานั่งตากแดดก็พันแดดบ่ออกนะ แดดออกแต่ว่าแดดพันแบบนี้บ่ค่ะ มาแป๊บเดียวแล้วก็เข้าก้อนเมฆไปแล้ว ก้อนเมฆบังในจักหน่อยพันก็ออกอีกนี่ค่ะ แต่ว่าโชคดีเด้ มันบ่มีลม อันลมแต่มีน้อย มันก็เลยอันอากาศเย็น แต่ว่ามันเป็นอากาศดีซั้นค่ะ ฝนพันยังบ่ลง มานั่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ปังกินกาแฟอันเสิร์ฟครีมไปนำเนาะ ครีมนี่ก็ซื้อมาช่วงอันคริสต์มาสค่ะ ครีมที่พันทำอันใส่กระป๋อง บัดนี้เริ่มมาเปิดแล้วก็มันก็ต้องทยอยกินเนาะค่ะเนาะ ถ้าซั้นก็ต้องได้ถิ่มมันไปเสีย ก็เลยอัน มาใส่อันกาแฟกินนำค่ะ ใส่อันลางเทื่อ เมื่อวานนี้ก็เสิร์ฟไอศกรีมเฮ้อแฟนเอ้ย ไอศกรีมใส่โยเกิร์ตค่ะ ก็แล้วแต่เฮานะใส่ ถ้าเป็นผลไม้สดก็เอาครีมราดลงก็แซ่บคือกันค่ะ ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ แดดออกก็มีความสุขเด้อค่ะ แดดออกเสื้อๆ หนาๆ แล้วก็นั่งกินอันกาแฟเนาะค่ะเนาะ กาแฟเสิร์ฟครีม นั่น แดดก็ไปอีกแล้วนั่น พี่แดดก็มาอีกแล้ว ท้องฟ้าก็เป็นสีครามเลยค่ะ อยู่หลังเฮือนเอ้ยนี่